สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามครับ นี่มารื้อป่าครับ รื้อป่าอีกหนึ่งวัน ที่แรกว่าสิรื้อขุดสระครับ วันนี้ว่าเก็บไม้ก่อนนะครับ รื้อป่าแล้วเก็บไม้ก่อนนะครับ ผู้เสียดายที่เอาไปเผาถ่าน ที่แรกว่าจะรื้อเลยก็ขุดสระแล้วก็ถมเลยนะครับ เสียดายครับ เลยบ่ทันได้อันนี้นะครับ เลยสิบ่ทันได้ขุดสระ ก็น่าจะเสร็จสักประมาณไม่เกินเที่ยงครับ ตอนนี้ก็ 3 โมง แล้วก็ว่าจะไปต่อที่อีกที่หนึ่งครับ เป็นรื้อบ้านนะครับ ทุบบ้าน แดนเดือดเตือนไปนี่ละ อันนี้เป็นเขตแดนนะครับ กอไผ่ นี่ กอไผ่เป็นเขตแดนครับ เป็นว่าผู้ใดปลูกกอไผ่ชายแดนฉลาดขนาด มันปงหน่อไปเรื่อย <laughs> มันแตกกันแห้งไปเรื่อย เฮ้ย ต้นเกาะต้นไผ่นี่ อันนี้ต้นประดู่นะครับ เอาไว้กับต้นแดงนะครับ ต้นแดงเอาไว้ ก็ทั้งหมดเลยครับ หมดเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ผมขอบพระคุณหลายๆ ครับ